สวัสดีครับ เพื่อนๆเราพบกันอีกเนาะผมจะมาตามคำสัญญาว่า เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงทำให้ผมจวกหัวข้อไว้อย่างนี้นะครับว่าฝากถึงตั้มผู้ก่อการดีแล้วก็ ลุงหมู <coughs> การที่ผมฝากถึงตั้มผู้ก่อการดีนี้ผมอยากจะให้สมาชิกทุกท่านนะครับ จริงๆเขากับผมเป็นโจทย์กันอยู่แต่ผมต้องแยกแยะให้ออกอะไรคืออะไรณวันนี้ ผมต้องชื่นชมเขานะอันนี้ขอพูดจากใจนะขอชื่นชมเขาว่าเขากล้ามากที่จะไปเล่นกับคดีคดีหนึ่ง แล้วก็ไปสืบเสาะถามว่าเสี่ยงไหมอันนี้ผมยอมรับว่าเขาเสี่ยงแน่นอนนะครับเสี่ยงแน่นอน เสี่ยงที่จะเจออะไรหลายๆอย่างแต่ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันในสิ่งที่คุณทำดีเราก็ขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้คุณนะครับประสบความสำเร็จแต่ก็ ขอเตือนในฐานะคนที่เดินสายเทาสายมืดมาก่อนก็ทำอะไรให้ระวังตัวด้วยนะครับอย่าเสี่ยงเกินไป แล้วก็ ขอพูดจากใจลูกผู้ชายคนหนึ่งว่าขอขอบคุณจริงๆที่ คุณได้ยุติบทบาท ในกลุ่มหนึ่งเรื่องหนึ่งเพื่อไปทำอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้ผมขอชื่นชมนะไม่ได้ประชดนะไอ้ตั้ม ส่วนเรื่องตั้มกับผมก็ปล่อยเป็นตามคำร้องของคดีไปโอเคนะอันนี้ผมชื่นชมคุณจริงๆแล้วก็อยากจะเรียนเชิญสมาชิกทุกท่าน ถ้ามีเวลาก็เข้าไปดูในช่องตั้มก่อการดีไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาหน่อยนะครับเขาทำดีเราต้องชื่นชม เสียสละนะกับคดีนี้ที่เขาไปทำอยู่นะ อันนี้ต้องขอชื่นชมว่า หลังจากที่ผมดูจากอาจารย์พูด ถือว่าตั้มทำก็มีประโยชน์นะ ชัดเจนมากอันนี้ขอชื่นชมจากใจนะในฐานะ มึงกับกูเป็นโจทย์กันแต่กูเชียร์มึงในฐานะคำว่าเพื่อนมนุษย์ที่มองเห็นถึงความถูกต้องและไม่ถูกต้องซึ่งตั้มทำได้ถูกต้องมากอันนี้ขอชื่นชมนะ กูในฐานะที่เป็นคนเดินในทางสีเทามาก่อนกูรู้ว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันอันตรายกูก็ขอเป็นกำลังใจให้ในสิ่งที่มึงทำเพื่อความถูกต้อง และยุติธรรมคืนความยุติธรรมให้กับผู้หญิงคนหนึ่งโอเคนะอันนี้ผมฝากถึงตั้มเสร็จละ <coughs> ถามว่าทำไมผมต้องฝากถึงหมู หมูไม่โกรธกันนะถ้าพี่จะพูด เมื่อวานพี่ทักหมู เพราะหมูมีการเอ่ยถึงชื่อพี่ นะกูไม่รู้หรอกมึงจะอะไรกูก็ยังใช้ศัพท์นะหมูมันก็ไม่ได้อะไรกับกูมากมายหรอก แต่กูว่ามึงเลิกทำช่องเถอะถ้าตราบใดมึงให้อีขี้ยายังไปนั่นเพราะกูเกิดไปเจอว่า มึงให้อีขี้ยาขึ้นเล่นอยู่ ทำไมกูพูดคำนี้จากคนเสิร์ฟแกเป็นคนขายยายกูได้พูดเวลาไปไหนมาไหนน่ะถามมันนี่ว่าทุกวันเนี่ย มันต้องพกขวด M110 ใส่ฉี่คนอื่นเขาอยู่หรือเปล่า นะถ้าไม่แน่จริงกูไม่เปิดโอเคนะ ไม่พูดอะไรอีกแล้วพูดได้แค่นี้แหละว่า โตทำให้เขาสงสัยว่าโตสั่งเพจขึ้นมาอย่าง มานั่งดูเขาทะเลาะกันเหรอและมึงบอกว่ามึงชอบความถูกต้อง เป็นช่องที่ทำเพื่อประโยชน์สังคมอมให้อีที่ยาค้ายานั่นไปพูดไลฟ์สดเหรอกูเอ่ยชื่อเลยอีย้อย พาอีย้อยไปบำบัดก่อนนะ เชื่อกูเถอะ แหมไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกแต่บล็อกทำควยเลยกูถามแค่นี้สั้นๆพอกูพูดเรื่องจริงเรื่องยาปุ๊บอุ้ยพลังบวกมึงไม่มีพลังบวกมึงมีแต่ลบและอีกเรื่องนึง นะครับ ผมเพิ่งค้นเจอ มันมีชื่อเลยนะเดี๋ยวอันนี้อันแนะนำนะให้ไปดูกลุ่มฟ้าความจริงนะ ว่ากูมีหลักฐานเกี่ยวกับอีหยาดจริงไหมแล้วฝากถึงหยาดด้วยนะ ถ้าหยาดยังไม่จบกับกูเดี๋ยวได้จบ เดี๋ยวไวๆเนี้ยกูขึ้นไปแน่นอน นะก็ถามว่า ฝากบอกให้มาด้วยกูชี้พิกัดให้แล้วกูอยู่เกาะพีพี นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผมอยู่เกาะพีพีจริงไหมนี่คือรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทที่ว่า เป็นรีสอร์ทให้ลูกค้าพักแต่นี้เนื่องจากว่า วันนี้ไม่มีลูกค้าพักแต่ผมมาทำงานเขาก็ยกห้องให้ห้องนึง นะครับว่าเราเป็นพนักงานขับเรือ นะครับ เนี่ย เห็นไหมพีพี ชื่อรีสอร์ทผมนะครับเวลาแต่นี่จะแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆจะมา เนี่ยชุดยูนิฟอร์มผมเนี่ยเห็นไหมครับใส่กางเกงขาสั้น ขับเรือนี่คือคนขับเรือนะครับ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆจะมา ที่เกาะพีพีนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ คุณมาทางภูเก็ต คุณก็ไปขึ้นเรือมันจะมีเรือข้ามฟากภูเก็ตพีพี นะครับถึงประมาณรอบสุดท้ายน่าจะประมาณ 5 โมงเย็น แล้วก็บางคนไม่ต้องไปถึงภูเก็ตก็ลงที่กระบี่ ก็ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือนพรัตน์ อะไรเนี่ยนะครับมันมี2ท่า นะครับ ถามว่าวันนี้ ที่พี่พูดกับหมูนะหมูจะทำอะไรทำจะเอาคลิปพี่ไปทำทำเลยไม่ว่านะ เจ๋ถ้า ปากพูดไม่บล็อกแต่การกระทำคือบล็อก อันนี้ก็ห่วยแล้วก็ทำให้กูเห็นว่าสิ่งที่หมูทำมาตั้งแต่หมูทักพี่มาครั้งแรกหมูมีปัญหากับอีจอยกับอีคนนู้นคนนี้แม้กระทั่งอีย้อย หมูก็มีปัญหากันหมูทักมาหาพี่ว่าพี่เป้เอาไหมหนูจะชี้ช่องให้เล่นอีย้อย อันนี้หมูต้องยอมรับความจริงนะ ดังนั้นพี่ไม่ได้ worry แต่คนอย่างพี่ลูกผู้ชายพอกูชี้พิกัดเลย อย่าไปมั่ว อย่าไปเดามั่วนี่กูชี้พิกัดแล้วกูอยู่ที่ไหนก็มาเกาะพีพี มาถึงปุ๊บนะมาถึงท่าเรือตอนสายก็ถามว่า พีพีรีสอร์ทอยู่ไหน แค่นั้นเอง รีสอร์ทนี้นะครับ ฝรั่งคืนนึงตก1,000 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ ตก700 กว่าบาทนะครับมีอาหารเช้าด้วย แต่ถามว่าอยู่เกาะนี่มันก็เหมือนอยู่บ้านเราแล้วเพราะว่าคนอีสานบ้านเรามาทำงานเยอะก็มีทั้งส้มตำไก่ยงไก่ย่างมีหมดนะ ครับ แต่แพงหน่อยครับ อย่างส้มตำก็ครกหนึ่งเกือบ 100ปิ้งไก่ก็ไม้นึงเกือบ50-60นะครับ ที่นี่ค่าใช้จ่ายสูงบุหรี่เนี่ยอย่างผมดูดเนี่ย ซองหนึ่งเนี่ย เกือบ100กว่าบาททั้งที่เราซื้อในหมู่ฝั่ง70กว่าบาท นะครับถ้าคนเคยไปเที่ยวเกาะรู้ดีฮะรู้ดีรู้ดีเรื่องนี้รู้ดีกันมากเลย ถามว่าทำไมผมต้องมาทำงานที่เกาะผมมาทำงานกับนาย และนายก็บอกว่าอยู่ก่อนให้ใจเย็นเย็นแล้วก็เดี๋ยวไป ไอ้เรื่องคดีหมิ่นประมาทหนีหมายเรียกให้ไปให้ชั้นกลางในชั้นศาลมันไม่ใช่เรื่องกระโหลกเรื่องใหญ่ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมเดินสายสีเทานะโดนคดีฆ่าคนตายอะไรน่าไปอย่าง นะ และอย่างเรื่องบางคนบอกมั่นใจยังไงผมรู้ว่าไอ้ใหม่หัวล้าน ใครจำได้นะครับคดีแรกที่ใหม่มาเปิดผมคือคดีที่ผมมีปัญหากับบริษัทรปภ ก็คือบริษัทอีรัตอ่ะ การที่บางหมาบางตัวมันพลาดคือเข้าไปหาเขาไปเสนอ รับจ้างงานเขาอะ เบอร์เกินห้องทำงานอีรัตมันมีกล้องวงจรปิดแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะพูดเยอะเจ็บคอเนาะ ที่ผมไลฟ์สดวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคือ ถ้าใครจำได้คลิปที่แล้วผมโมโหมากเลยก็คือ เป็นคนอีสานนะลูกกำเนิดกินส้มตำปูปลาร้า วันนี้ได้กินสมใจจริงๆครับได้กินตำซั่วด้วยเพราะว่า ป้าแกมาขายแกก็เป็นคนอีสานขายอาหารอีสานตามบนเกาะนี่แหละ ฝรั่งเรียกตำปลาป๊อกๆเนาะผู้หญิงไทยหรือคนทำงานไทยที่เป็นอีสานเขาจะ กินเพื่อขายคิดถึงบ้านเนี่ย แพงหน่อยแต่ก็ยอมแล้วก็มีเมนูพิเศษนิดนึงครับเมนูพิเศษนิดนึง อันนี้ป้าบอกป้าทำให้นะครับ เขาเรียกมกกบใส่ อันหัวปีนะเอากบมาใส่หัวปีนี่นะครับ นี่นะครับ กบใส่หัวปีเนาะมากินน้ำกันเนาะครับก็เฮาคนอีสานเนาะ ส่วนก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ยังห่วงใยผมและเป็นมิตรกับผม ส่งข้อความมาทักนี่เด้กบ มกกบใส่หัวปี กินไปกันซื้อมันอยู่หรอก <laughs> มาง่ายหัวลาน เนาะก็ อยากจะบอกว่า ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเชียร์ตั้มหน่อยนะครับให้กำลังใจเขาหน่อยเขาอันนี้เขาทำดีเราต้องชื่นชมนะครับว่าเขาทำดี กับคดีหนึ่งที่เป็นคดีใหญ่ตอนนี้เป็นคดีใหญ่มากแล้วก็เสี่ยงอันตรายผมกับตั้มมีปัญหากันอยู่ อันนี้ผมแยกแยะนะคนที่ก็มีเขาเรียกว่ามีวุฒิการศึกษามีอะไรเขาจะแยกแยะผมก็คิดว่าตั้มมันก็แยกแยะถูกนะ อย่างที่มันประกาศตอนนั้นมันก็บอกว่า มันขอโทษทุกคนแต่เว้นผมคนเดียวก็รู้ก็มันก็ต้องโกรธผมธรรมดา เพราะผมเปิดมันไปเยอะ ต่างคนต่างเปิดนะแต่งานนี้ก็คือขอเป็นกำลังใจจริงๆในฐานะคนที่เคยเดินสีเทามาก่อน แต่นี่ผมก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมากินข้าวด้วยกันเดี๋ยวว่ากันเด้อนี่เด้อนี่ครับ โอ้ยมือว่านั่นแค่ขนาดเลยว่าได้กินนี่หรือนี่ครับ ตำสัว ใส่นุ่มจีนเห็นไหมโอ้ยแบบนี่มีปูน้ำเลยครับมีปูน้ำ โอ้ย เว่ากันน้ำลายพอแล้ว เนาะก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคน ให้กำลังใจเพื่อนแน่ด้วยครับเพื่อนดีส่วนน้องหมูนั่นมันจะเอิ่นผมบักยังก็แล้วแต่ผมเคยเอิ่นมันไว้ในก็เอิ่นไว้อย่างสั่นคือเก่าละคนเฮา คนเราต้องมีวุฒิภาวะ อย่างน้อยๆผมออกมาจากตรงนั้นน่ะคือเมื่อก่อนมันเป็นพันเดี๋ยวนี้ผมดูยอดแล้วติดตามดูกันก็ไม่ถึงร้อย ก็เขาเรียกว่าอยู่ในวังวน ในวังวนที่ตื่นเช้ามานั่งด่ากันทะเลาะกันบางคนก็โคตรภูมิใจหาเรื่องให้เขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สะท้านกันบ้างเหรอ เนาะ นะครับ อันนี้ผมเรียนเชิญนะครับช่วงนี้ มาเที่ยวเกาะพีพีได้นะครับเกาะพีพีก็เป็นทะเลที่สวยงามมันก็เขาเรียกว่าตอนนี้น่าท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวพอ สักเดือนสองเดือนก็เริ่มจางลงก็จะมีอะไรนะคนไทยเที่ยว ก็ที่ช่วงสงกรานต์ผมก็อยากเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับที่เป็นมิตรสหายหรือจะเป็นโจทย์ผมอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะเกาะพีพียินดีต้อนรับนะครับ แต่ผมขึ้นแน่นอนครับหลังพฤษภา เป็นหน้าฝนผมจะขึ้นไม่แน่นอน สิ่งที่ผมจะขึ้นไปมี2ประเด็นคือ1ผมจะคุยกับนายเพื่อเข้าไปเคลียร์กับสน.ทุกสน.ตามหมายเรียกผมไม่เรียกหมายจับเขาเรียกหมายเรียก ผมไม่ไปเฉยๆก็เรียกออกหมายจับเพื่อให้เราไปคุยอะไรต่างๆที่ศาลผมบอกไร้สาระ เพราะผมไม่ชอบ แล้วผมบอกเลยกูจะไม่เสียแม้ให้ย้อนแม้แต่บาทเดียวเพราะอีนี่เดี๋ยวเอาเงินกูไปทำอะไรเหมือนได้เงินอีหยา ก็เอาไปทำอะไรรู้ไหมครับเอาไปขายยาบ้า บอกแค่นี้ นะครับส่วนเรื่องของหยาดบางคนถามว่าพี่เป้มีหลักฐานจริงไหมเดี๋ยวผมจะโพสต์ในกลุ่มฟาดความจริงให้ดูนะในไลน์ที่เขาคุยกับผมแล้วขอโทษนะ อาจจะมีชื่ออีย้อยด้วย เพราะมันเป็นการร่างแล้วก็ลงท้ายใครเป็นคนเขียนนั่นแหละของจริงกูของจริง ของแท้กูของแท้เข้าใจป่ะ ครับวันนี้ก็ ไปก็แย่ครับพี่อันนี้พูดตรงๆกับเพื่อนๆนะว่ามันแย่คือฝนมันตกมันมีฝนแบบคือต้องเข้าใจว่าเกาะพีพีเนี่ยมันเป็นเกาะระหว่างอันดามันและทะเลไทยเขาเรียกว่าเกาะน้ำสองทะเลสองสี หรือทะเลสองฝั่ง นะครับ ถามว่า ผมอยู่มานานแล้ว ผมเคยอยู่เกาะพีพีมาหลายปีแล้ว แต่เกาะพีพีนี่ค่าใช้จ่ายสูงครับ แต่ห้องพักนี้นะที่ผมให้ดูเนี่ย นะครับราคาไม่แพงนะครับ จะมีทุกอย่างมีไฟบางคนถามว่าทำไมมีไฟโถ เดี๋ยวนี้ทุกเกาะก็ใช้เครื่องปั่นไฟครับใช้เครื่องปั่นไฟ นะครับอย่างเป็นโรงแรมใหญ่ก็จะใช้เครื่องตู้ปั่นไฟตัวใหญ่เลย นะครับ อย่างผมอยู่นี่เกาะนี้ ก็คือชอบความสงบเบื่อความวุ่นวายความตอแหลของคนบางคนมาหาผมเนี่ย พี่เป้ช่วยหน่อยเปิดมาแล้วอย่างหมูเนี่ยหมูก็ต้องยอมความจริงนะหมูเปิดมาทำความรู้จักกับพี่คือการพี่จะเล่นอีหยาใช่ไหมเล่นอีนี่นะพี่ช่วยจัดการอีแพรอีจอยหน่อยอ่ะถูกไหม อันนี้เราต้องพูดความจริงนะครับต้องพูดความจริงแล้วมึงจะไปตัดเหลือแค่นุ่งแค่ไหนก็ช่างไอ้นี่มันจะคลิปนี้จะอยู่ตลอดไปมันจะอยู่ในกลุ่มเฟซแม่น้องกลุ่มกูเนี่ยตลอดไป อันนี้คือฉบับเตรียมมาฟังได้ไม่ต้องไปแต่งเติมนะครับ ส่วนหยาดเนี่ยกูเห็นเยอะ เยอะไม่จบไม่สิ้นพยายามดึงคนนู้นคนนี้มา หยาดเอ้ย เตือนนะ หยุดได้หยุดถอยได้ถอยถอยไปเถอะ ในเมื่อตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุไม่มีใครรังแกใครได้นอกจากตัวเราเองที่ทำให้มันมีจุดอ่อนให้เขารังแกได้ หรือหยาดไม่จริง ว่ามึงเป็นคนเขียนอะไรขึ้นมาให้กูอ่านขึ้นชื่ออะไรอีบุญประคอง ใครวะบุญประคองคุณไหม ลงท้ายด้วยเพชรรัตน์สาธร เดี๋ยวลงให้ในกลุ่มฟาดความจริงนะ จะให้ดูบางช็อตนะ ว่าคนอย่างผมพูดจริงหรือพูดเล่น วันนี้ผมบอกเลยว่าผมหลุดออกมาแล้วผมสบายใจผมมาทำงาน นะครับก็อยากก็ตอนนี้ผมก็จะถ้าเกิดผมจะไลฟ์สดก็จะคุยกับเพื่อนกินข้าวเฮปาร์ตี้อย่างเงี้ย อันดับแรกก็จะเซิร์ชนะครับผู้ใดที่เป็นลูกหลานอีสานนะครับ ตำสัวบานเฮ้าครับเนี่ยโอ้ยตำสัวบานเฮ้าใส่ปูนมาเลยครับเนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ยปูเลยครับมากินน้ำกันด้วยครับ นั้นผมบอกเลยผมชี้พิกัดให้เห็นเลย ผมไม่ใช่ขี้โม้ นะครับไม่ใช่ขี้โม้ ก็คือจริงๆอะที่ผมใจเย็นหรือนิ่งหรือกวนส้นตีนมาตลอดแล้วเพราะผมรู้อยู่แล้วมันคือใครเพราะอะไร ไปพลาดเข้าไปเสนอว่าถ้าจัดการไอ้เป้ได้คุณรัฐจะจ่ายผมเท่าไหร่ หรือไม่จริง มึงก็พลาด เนาะมึงพลาดอย่างแรง เพราะห้องทำงานยีรัตมีกล้อง ตอนแรกมึงก็คุยกันเฟซตอนหลังยีรัตมันฉลาดหลอกให้มึงมา ได้ข่าวว่าเอาเงินยีรัตไป10,000เหรอ แหม ร้ายนะมึงเนี่ยปกติยีรัตขี้เหนียวแล้วกูบอกให้ยังไม่จ่ายเงินลูกน้อง300คนเนาะแต่มันจ่ายมึง10,000เนี่ยแม่งร้ายนะมึงโอ้ยผมเป็นคนกลางผมไม่สร้างเพจหาอะไรไปเปิดช่องไว้2ช่องนะไปดูวงเล็บว่าสร้างรายได้ทั้งนั้น นะนี่พูดเรื่องจริง นะไม่คุยไม่โม้ ของจริงของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ นะครับผมก็เองก็ ขึ้นไลฟ์สดวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าผมอยู่เกาะพีพีจริงไหมนะครับ อันนี้คือห้องพักคนงานนะจริงๆเป็นรีสอร์ทสำหรับลูกค้า แต่นายแกให้พักเพราะว่าผม ต้องขับเรือเนี่ยฮะ นี่ให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมครับภาษาอังกฤษว่าอย่างก็ PP นะครับทุกคนมาได้นะครับยินดีต้อนรับแล้วก็ มาช่วงนี้ท่านจะพบกับทะเลสวยอ้อแต่อีกอย่างหนึ่งเตือนนะครับเตือนในการมาเที่ยวเกาะพีพีหรือไปเที่ยวตามทะเลต่างๆเขาจะเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ เม่น หอยเม่นมันจะเป็นตัวดำๆแล้วมีหนามแหลมๆเนี่ย อันเนี้ยถ้าเพื่อนหลงไปเหยียบมันใช่ไหมเหยียบปุ๊บแทงปั๊บเนี่ยมันจะแสบปวดแสบปวดร้อน สิ่งที่เพื่อนต้องทำนะครับเอารองเท้าทุบๆๆๆที่เราตำรองเท้าตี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 แล้วก็มะนาวปาดมาฝานนี่แล้วบีบใส่มันจะช่วยเรียกว่าคลายพิษออกมาผมเหยียบประจำอ่ะบางทีเอาเรือลงอ่ะเอาสปีดโบ๊ทลงบางทีทิ้งสมอแล้วโดดลงตู้มาไม่ทันได้มองว่า หัวเรือนะมันไปเสียบไว้อยู่ตรงหน้าหาดแล้วมันเขาเรียกหอยเม่นอยู่ไงโดดลงไปก็พัวก็แบบเต้นไปอะไรเงี้ยต้องมาทุบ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 แล้วก็มะนาวบีบ นะครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวเกาะพีพีจะรู้ครับมี อย่างคุณมาพักที่เกาะพีพีเสร็จนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำครับล่องเรือ เข้าไปที่เกาะ อยุธยา เขาเรียกอยุธยาเกาะไผ่ ก็ไปดูฝูงปลาฉลามที่มาวางไข่มาอะไรนะฮะ ผมก็คงจะพูดโดยรวมเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะอะไรเพราะผมตื่นมาเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งผมไม่ได้ไปฟังแต่พอดีมันมีเรื่องของหยาดเข้ามาที่ผมต้องเคลียร์ ถ้าใครไม่เอ่ยผมหมูผมก็ไม่เอ่ยถึงนะแต่เมื่อวานนี้มีการโต้กันก็เลยต้องเอ่ยถึงหมูหน่อยป่าหมูบอกว่าไม่บล็อกไม่บล็อกแต่บล็อกกู ในขณะกูพูดเรื่องยาเสพติดเพราะกูจี้เรื่องจริง ถ้าคนที่ฟังผม แล้วไปไล่ดูประวัติอีเนี่ยติดยาจริงไหมหนีบำบัดจริงไหม โชคดีนะอีเนี่ยเรียนไม่จบแต่โชคดีว่าบังเอิญผัวคนสุดท้ายมึงเนี่ยกูถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีนะแต่ป๋าเนี่ยขับรถเก็บขยะของเทศบาล นะแถวคลองประปานะบ้านมึงอะ ไม่ใช่กูไม่เคยไปกูไปมาหมดแล้ว นะ ผัวมึงอะดีประวัติมึงโอ้ยเรียนจบที่ไหนถึงม.2เปล่าไม่รู้แลกออกไปแล้วสมัยก่อนยาบ้าเม็ดเป็นร้อย เขายาบ้ามาล่อขาหนึ่งมึงก็แบเขาละกูพูดแบบนี้ด้วย นะเดี๋ยวนี้ยาบ้าถูกนะก็เลย นั่นนะหมูคิดเอาเองในสิ่งที่พี่พูดนะ ก็ผมคงจะ ไม่รบกวนใดๆเพื่อนๆอีกแล้วนะครับในเวลาพักผ่อนของเพื่อนก็อยากจะสิ่งสุดท้ายที่จะพูดไว้ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับคุณตั้มผู้ก่อการดีหน่อยนะอันนี้ผมพูดในฐานะ ที่เราเป็นโจทย์กันก็จริงแต่เราอยากจะว่าเฮ้ยอันนี้คือมึงกับกูเป็นโจทย์กันแต่อันไหนที่ถูกต้องความถูกต้องยุติธรรม เราต้องแยกนะครับเขาทำดีมากแล้วก็คดีที่เขาไปยุ่งตอนนี้ มันเป็นคดีที่ดังระดับ ไม่ใช่ระดับประเทศระดับโลก เขากำลังไปทวงถามความยุติธรรมให้กับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในส่วนลึกๆผมก็พอรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ได้ถูกกระทำอย่างไรนะครับอันนี้นะกูพูดจากใจนะกูขอชื่นชมมึงนะตั้มผู้ก่อการดี นะส่วนอีกลุ่มนี้กลุ่มของหมูเนี่ยหมูพิจารณาเอง แต่สิ่งที่ทำให้พี่เห็นก็คือ กลุ่มหมูก็ปลอม ปลอมไหนไหมเคยพูดว่าไม่ชอบคนไม่นุ่งไม่ดีแต่มึงก็ให้อีขี้ยา คำว่าขี้ยาค้ายาเนี่ย อาชญากรรมแผ่นดินนะ เข้าใจนะ แล้ว หยาด มึงควรจะยุติ และถอยไปซะ อย่าก่อความวุ่นวาย ในขณะที่มึงมีทางลงอยู่ก็รีบลง แต่ถ้ายังท้าทายกูอีกยังแต่งเรื่องใส่ร้ายกูอีก เดี๋ยวมึงได้เจอของจริงคือเดือนพฤษภาคม แล้วเวลาไปนะกูจะประกาศให้รู้ว่ากูไปกี่โมงมึงไปเรียกใครก็ได้ที่คิดว่ากุ้มกำลังกูได้มึงยืนเรียงหน้ารอกูได้เลย ว่าคนอย่างกูกล้าไปจริงไหม นะแต่ส่วนในนั้นที่บอกจะมานั่งกับกูนะ เดี๋ยวมาดูว่าอีขี้ยากับกูใครจะเกมก่อนกันนะ ระวังนะนั่งอยู่ชุดสืบก็ไปตะครุบเรื่องยาละ ไปไหนอย่าไปพกนะ โอ้ M150 ฉี่คนอื่นเอาไว้ตรวจ โธ่อีขี้ยา โอเคนะครับเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ไม่เคยจะไม่ลืม อ่านน้ำกันเด้อครับเด้อ นี่นะครับอ่านน้ำกันเด้อครับเด้อครับ ของแสบบ้านเฮา <coughs> แย่ ต้องพึ่งพานี่ครับ <coughs> โฆษณาเขาหน่อย ดีจริง เมื่อ2 วันเนี่ย <coughs> ไอจนเจ็บคอได้นี้ก็ไปก็ สุดยอดครับไม่โกหกครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่แถวนี้ อยากให้มาแก้ไอตาเสือดาวใช้ได้ครับชุ่มคอชุ่มคอนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ผมอาจพูดไม่สุภาพกับเพื่อนๆไปก็ต้องขออภัยไถ่โทษนะครับ ผมเป็นคนตรงคนอีสานอยากชวนทุกคนมากินข้าวกันนะเนาะแต่อยู่ใกล้กันก็ชวนกันกินแล้วครับข้าวเหนียวส้มตำนี่เป็นอาหารสุดยอดของบ้านเฮาครับกินแล้วก็สลาดบ่โง่ กินแล้วสลาดบ่โง่ครับ กินแล้วสลาดบ่โง่เลยเชื่อผมเนี่ย เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อ เดินกันน้องๆมาตามบ่เพื่อ พอดีทีมงาน ขับเรือด้วยกันนะ เอาปลามาแขวนให้ ไม่รู้จะทำอะไรดีก่อเดี๋ยวก็ออกไฟปิ้งปลาง่ายๆอ่ะปลาทะเล อันนี้ปลาหน้าทรายเรียกปลาปวกหน้าทรายเดี๋ยวเสียบไม้ก่อไฟก็ปิ้งกินได้เลยครับใช้ชีวิตที่นี่ไม่ต้องเลื่อนหรูครับ แต่ก็ยังดีใจว่าโอ้โหมาอยู่เกาะยังมีอาหารอีสานบ้านเฮาได้กินนะเพราะว่าผู้เป็นขายเพิ่นกับเป็น คนอีสานบ้านเฮานี่แหละเป็นมาได้แฟนทางนี้นะครับเพิ่นก็มาเปิดร้านอาหารมีอาหารตามสั่ง มีส้มตำปูปลาร้าตำซั่วตำไทยตำแตงมีเมิดคือกันแหละครับไก่ย่างปิ้งไก่หมกยังมีเมิดครับ ผมบ่เคยลืมอาหารบ้านเฮาครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับยังได้ก็ฝากช่องต่ำก่อนนี้เนี่ยเด้อครับช่วงนี้ ไปให้กำลังใจเพิ่นแน่เพิ่นเฮ็ดสิ่งที่ถูกต้องอยู่เพื่อสังคมอันนี้เราก็ เฮาก็ต้องให้กำลังใจเพิ่น ส่วนคนที่ยัง อยู่ในวังวน ก็คิดเอาโตแล้วหมาเลียตูดบ่ถึง บ่แม่นว่าเช้ามาผัวบ่ฮักบ่เคลียร์ก็มาหาเล่นแต่แนวเฟซ ก็ไปเสียอีบ้าอีเบอนะ ผมก็บอกได้แค่นี้แหละครับขอบพระคุณครับหวัดดีครับเพื่อนนี่เด้อครับ อาหารเฮาครับมื้อนี้ครับ ของแซ่บบ้านเฮา